ละครสั้น FC เรื่อง ช่วงหน้าหนาว มาแล้วจ้า โอ้โห วันเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาว ที่หนาวกี่องศานะ แล้วคน น้องคนนี้ ก็ ยืนอยู่ทำอะไรก็ไม่รู้ เราไปกันดีกว่า วันนี้เป็นช่วงวัน อันนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ฉันก็ต้องใส่ชุดกันหนาวอย่างแน่นหนา เพราะว่า มันจะมีองศาด้วยนะเนี่ย อือหือ แล้วฉันน่ะจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ถ้า1 ล้านองศาก็หนาวจะตายอยู่แล้ว เขาบอกว่า ช่วงหน้าหนาวจะมาพรุ่งนี้ โอ้ย ช่วงหน้าหนาว มันจะเย็นเกินไหน นี่พี่คะ อะไรอะจ๊ะ พี่คะ อี อะไรอะฮะ พี่ ได้ข่าวว่าช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ต้องใส่ชุดอย่างแน่นหนานะคะ ช่วงหน้าหนาวมันจะเป็นยังไงเหรอคะพี่ ก็หนาวอ่ะมันจะมีหิมะตกลงมานะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย งั้นนี่ก็มาอีกคนนึงแล้วเหรอ ชื่อใครเนี่ย อือหือ คนอะไรไม่มีมือ อย่างน้อยฉันก็มีมืออยู่แล้วแหละ โอ้โห นี่เหรอสวนสาธารณะ มีเด็กนี่พวกนี้มันมาเล่นด้วยกันนี่ ชิมันติดบั๊ก อยู่ๆก็ยืนนิ่งทำไม เฮ้ยไอเด็กคนนี้ แล้วเขาจะไปไหนกันน่ะ หืม เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนรถชนหรอกไอ้นางเอก ของเขาน่ะ นี่ก็เดิน วนอยู่นั่นแหละ เป็นบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย จะไปไหนของเขา ไอเด็กคนนี้ นี่แกจะวิ่งมองทำไมอะฮะ เป็นไรปะเนี่ย เนี่ยวิ่งวนกลับเฉย ไม่น่าเชื่อไอ้สองคนนี้แกมันเป็นบั๊กใช่ไหมเนี่ย ถามจริงเป็นบั๊กแน่ๆเลย โอ้โห ช่วงหน้าหนาวยังไม่มา มาพรุ่งนี้ เฮ้ยวันนี้กินสบายดีกว่า อย่างน้อยก็ร้อนอยู่แล้ว วันนี้จะใส่ชุดธรรมดาดีกว่า ดูมันจะไม่ร้อนอย่าชุดแขนยาว เฮ้ย ชุดนี้แล้วกัน อยู่บ้าน ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยขอกินข้าวหน่อย ข้าวนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ดู โอ้โห อร่อยงั้นกินให้หมดแล้วกันยำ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 เฮ้ย กินเยอะมาก โอ้โห นี่เหมียว มายืนรอตรงนี้ทำไม ฮะ นู่นไปเล่นตรงโน้น ฉันจะเข้าห้องน้ำปวดฉี่ฉันกินฉี่ราด ฉันกิน น้ำป้าเชงเยอะเกินไป ก็เลยฉี่ราด โอ้ย ดึงดึง โอเคฉี่เสร็จแล้ว แต่ ไหนอะช่วงหน้าหนาวไม่เห็นเลย ก็บอกแล้วไง หรือว่ามันจะมาพรุ่งนี้ น่าจะใช่นะที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ามาพรุ่งนี้ โอ้โห ขับปั่นจักรยานไปซื้อของดีกว่า ของละ20 บาท ก็ดีแล้ว พี่คะ ขอซื้อของหน่อยจ้า เลือกได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ โอ้โห ของพวกเนี้ย โอ้ยมีคนเอาไปแล้วเหรอ เจ้าของพวกนี้มันน่าวะเนี่ย มองตรงสีไม่ค่อยชัด เอานะ เฮ้ย ฮะ อะไรน่ะ ชื่อ ใครพูดอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย มีโดนรถชนอีกแล้วอุ๊ยยายนี่จะบ้ายังไงฮะ รถไม่มอง โอ้โห กินแซนด์วิช ฉันไม่เคยกินแซนด์วิชมาก่อนเลยนะเนี่ยแซนด์วิช ฉันก็ไม่เคยกินแซนด์วิชนะ ฉันเอาอีกอย่างดีกว่าแน่ เอาเป๊ปซี่1ขวดค่ะ จริงๆ ไป อย่างน้อยฉันได้เป๊ปซี่มาแล้ว กินของแค่นี้ก็พออะไร20 บาทไม่แพง อุ้ยแพงสิ เราพูดผิดไป มันต้องแพงสิ ไป อย่างน้อย ตอนนี้กำลังใกล้ช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ยังร้อนอยู่ โอ้ย กินน้ำดีกว่า อะไรนะเนี่ย อะไรอะฮะ เสียงเพื่อนเหรอ อือหือ บ้านฉันจะทำอะไรดีเนี่ย เอาเงี้ย ไปหาบ้านคนนู้นดีกว่า เผื่อจะมีของดีให้เล่น นี่ เพื่อน วันนี้เราไปเล่นกันดีกว่าไหม ได้สิ เราจะเล่นอะไรกันดี ขับรถซิ่งก็ได้จ้ะ โอเค นั้นตามฉันมา ฉันก็มีรถอยู่คันหนึ่ง นะเนี่ย โอ้โห แรงก็ไม่หน่อย แต่โชคดีนะเนี่ย โอ้โห ดู โอ้โห ดูความซิ่งสิ นี่ ขับไปตรงนู้นเลย อยากให้มันชนกำแพง ได้เลย นี่แหละ พอมาอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ซิ่งมากเลยอ่ะ เพื่อน ฉันก็อยู่ข้างบ้านกับเธอนี่นะ ว้า เราหารถที่มันดีกันดีกว่าไหมเนี่ย ไม่เอารถที่มันไม่ค่อยดีเลย สาซื้อมาใหม่ๆนะเนี่ย ฉันต้องเอารถแล้ว แมนแมน นี่แหละขับให้ชนคนเลย โอ้ย รถ หนักเลยอ่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงไอ้หนุ่ม โอ้ไอ้น้องแกขับรถชนลุงทำไม ก็ฉันน่ะอยากซิ่งไงล่ะ ฉันไม่ได้ติดแกคนเดียวเนี่ย ฉันขอออกก่อนนะ โอ้ยยายเพิ่งมาช่วยลูกกัน โอ้โห เราไปกันดีกว่าแม่ ไปซิ่งอีกรอบนึง เมื่อกี้รถใช้มันใช้ไม่ได้เลย โอ้เหมือนเดิม โอ้โห ยังจอดอยู่ได้เหรอ โอ้ย ดูสิรถ อันนี้มันเท่จริงๆ ดูสิมี เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้ด้วย จะเล่น จะเอาทางนี้ให้แบบไกลๆจะยากเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาก ไป ออกไปเล่นงานนี้กันดีกว่า ดูสิ ไปทางเดียว โอ้ยา โอ้ยาลาลาลาโอ้ ย ขึ้นได้ ต้องถอยหลังดีกว่าถอยหลังสินี่ไงนี่ไงนี่ไง มาข้อต่อไป มาซิ่งกันเลยจ้า ว้า ไม่ดีเลย โอ๊ย ทำไมไม่ได้รถซิ่งอย่างเงี้ยค่ะที่รัก แล้วก็ไปที่หลังบ้านแก๊งลูกูซ่ ดีกว่า รถเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย นี่ไงอะไร ที่รัก เรากลัวเพื่อนไม่ใช่ที่รักเพื่อนนี่เพื่อนแกไปไหนของแกเนี่ย โอ๊ยร้อนอะไรอ่ะ โอ้โหรถมีกระสุนด้วยรถอะไรเนี่ย รถปืนมา บูม แหม ขึ้นมันติดอะค่ะที่รักทำไมไม่เอาแรงแรงเลยอ่ะ ไม่รู้สิครับของเราต้องขับชนไม่งั้นถึง แกจะหัวแตก นี่แน่ อื้อว้า โอ้โห โอ้โห รถอะไรแกเนี่ยห้ามติดกำแพง รถบ้าอะไรห้ามติดกำแพงฮัลโหล เราไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ชุบ เอ้ยขอขึ้นมั่งขอขึ้น โอ้ที่รักลงมาหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้ค่ะโอ้โห รถอย่างกับภาษากระแมเลย อือหือไป อ่ะเธอได้แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยรถตกหลุมถอยหลังสิถอยหลัง ถอยหลัง มันเรียกมันจะแบบ ไอ้รถเนี่ย โอเคเพื่อนขึ้นมาเลยเอ้ยวันนี้นี่ อะไร ไม่ได้เรื่องเลยแต่ตามัน ช่วยครับมันดมผิด แล้วสนุกกันนะเพื่อนเอาลืมบอกว่าวันนี้จะเป็น แหวะ ช่วงหน้าหนาวก็ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ช่วงหน้าหนาวมาแล้ว นี่แกช่วงหน้าหนาวมาแล้วเว้ย ใช่เหรอเอาดีว่าเฮ้ยช่วงหน้าหนาวมาแล้วหนีหนีหนีมันหนาวเกิน โอ้ยช่วงหน้าหนาวมาแล้ว โอ้ย ยังลมพัดเลยแก ขอบคุณ นะ โอ้โห แน่เลยโอ้ย ไปไป เร็วนี่แกเข้ามาดีกว่าเราหนาวมัน ขนาดในบ้านก็ยังเข้าอีกที่รักมานี่ เอ้ยเพื่อนใช่เพื่อนนี่เพื่อนทำไมมันหนาขนาดนั้นล่ะ โอ้โห เตียงนอนของเธอก็ยังเป็นอย่างนี้เองดูเมียไม่หนาวดูสิ เนี่ย มันขาวหมดเลยอ่ะ อันนี้เสื้อก็ยังขาวนี่ก็ยังขาวเอง โอ๊ย มันมีของแกเนี่ย น้ำก็หนาวแน่ๆ โอ๊ยน้ำไม่เอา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 มันหนาวเกิน เฮ้ยโอ๊ย ช่วยกันหนาว ช่วยกันหนาวหน่อยเดี๋ยวช่วยกันหนาวก่อนนี่ไงเสื้อกันหนาว หนาวมาก โอ๊ย ข้อของเธอก็ยังเป็นอีกนะขอเล่นก่อน เดี๋ยวเธอจะเล่นไม่ได้นะหนาวไม่อาบมันจะเปลี่ยนเลย มันหนาวว่ะ ก็ใช่เลยสิมันช่วงหน้าหนาวนี่หว่า นี่มันยังไม่ อ้าวไอคนนั้นมันหลอกว่าเป็นพรุ่งนี้แต่วันนี้เป็นช่วงหน้าหนาว เฮ้ย ช่วงหน้าหนาวพี่ โอ้ยช่วงนั้นนะเราหนาวจะได้ตายแล้วไม่ ไม่ ทำไมหนาวอุ้ยตัวฉันมันจะไปมันกลายเป็นสี ขาว ไม่ มันจะแข็งอ่ะโอ๊ย โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว อ้าวไม่เธอกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเหรอ เอ้าไม่เธอกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ไม่นะฉันจะยืมเธอไม่ได้ ฉันจะช่วยนายนะ ฉันช่วย หาช่วยไม่ได้ก็ อ้าวเธอทำไมดีกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนี่ โอ้ยเธอกลายเป็นน้ำแข็งไม่ อ่ะอุ้ยอุ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งโอ้ย หนีดีกว่าทุกคนกลายเป็นน้ำแข็ง ไม่ และแล้วเรื่องราวของเขาก็จบเพียงแค่นี้แล้วในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับปังจังด้วยนะคะ บ๊ายบาย